แล้ววันนี้แอลลี่นะคะจะพาทุกท่านนะคะไปชมกับไม้มะค่าค่ะ ที่มีขนาดยาวมากๆ แล้วก็หนามากๆนะคะ เป็นท่อนซุงผ่าครึ่งค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกเพจลูกค้าวันนี้ค่ะ ไม้สวยไม้หายากนะคะ จะพาไปชมไม้มะค่าค่ะ ที่แผ่นยาวมาก แล้วก็หนามากนะคะ เป็นฟอร์มธรรมชาตินะคะ ยังคงติด ยังไม่มีเปลือกไม้นะคะ ก็จะเป็นแบบ เป็นทรงครึ่งวงกลมตัดผ่าครึ่งมาแล้วค่ะ เป็นครึ่งแผ่นที่ลายสวยลายชัด ใครที่ได้ไปเนี่ย จะถือว่าเป็นมงคลแล้วก็โชคดีมากๆ เสริมบารมีให้กับตัวเองแล้วก็ที่บ้านของผู้ที่ซื้อไปนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมกันค่ะว่าไม้มะค่าที่แอลบอกว่ามันใหญ่มาก มันจะสวยขนาดไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
และนี่ก็คือไม้มะค่าแอฟริกาค่ะ ในพฤกษศาสตร์เขาเรียกกันว่า Afzelia pachyloba นะคะ ไซส์แผ่นนี้นะคะ กว้างอยู่ที่ 128 เซน 108 เซน 97 เซน และ 81 เซนค่ะ มันเป็นฟอร์มธรรมชาตินะคะ ความกว้างของไม้ก็จะแบบเคลื่อนไปตามลำดับต้นธรรมชาติของมัน ความยาวของแผ่นนี้นะคะ จะยาวมากอยู่ที่ 704 เซนติเมตรค่ะ หนา 7 นิ้วและ 6 นิ้วครึ่งค่ะ หัวท้ายนะคะ ความแข็งของไม้มะค่าเนี่ยค่ะ มีความแข็งมากๆ มวลความหนาแน่นของไม้อยู่ที่ 1,090 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ มะค่าเนี่ยเป็นไม้เนื้อพิเศษนะคะ ที่มีความเด่นเฉพาะคือเขามีเนื้อแข็งมาก แล้วก็มีลายที่สวยงาม ลายของเขานะคะจะเรียบเนียนและเรียงเป็นเส้นตรงค่ะ เด่นด้วยริ้วเสี้ยนสวยนะคะ สีมันจะเป็นออกสีน้ำตาลเป็นแนวยาวนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยจะค่อนข้างหยาบ แต่มี texture ที่เงามากค่ะ เนื้อไม้เนี่ยจะไม่มีกลิ่นนะคะ จึงทำให้ไม้มะค่าเนี่ยเป็นที่นิยมในไทยแล้วก็ในต่างประเทศเลยค่ะ และไม้แผ่นนี้นะคะ เป็นไม้ที่คัดพิเศษมาเลยค่ะ เป็นฟอร์มธรรมชาติที่มีเอกลักษณ์มากๆ ใครเห็นแล้วต้องชอบแน่ๆค่ะ ด้วยสีของเขานะคะ ลายค่อนข้างเป็นแนวตรง ลายเสี้ยนตรง ตัดด้วยขอบสีน้ำตาลทอง แอลคิดว่าแผ่นนี้น่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะคะ ลองดูลายของเขานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ลายอาจจะไม่ชัดเหมือนไม้มะค่าไทยนะคะ แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ของไม้มะค่า ซึ่งไม่แตกต่างจากสายพันธุ์มะค่าไทยมะค่าลาวเลยนะคะ ความแข็งเนี่ยก็ไม่แพ้กันเลยค่ะ ไม้มะค่าเนี่ยเขาจะนิยมไปนำใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ หรือต่อเรือแคนูได้เลยนะคะ บ้านอาคารผนังกุ แล้วก็นิยมมากๆก็จะนำไปทำเป็นพื้นไม้ปาเก้ แล้วก็บานประตูค่ะ แต่สำหรับใครที่ชอบไม้แผ่นนี้ แล้วก็อยากจะซื้อไปนะคะ แอลก็แค่อยากจะบอกว่าแนะนำให้นำไปวางโชว์เป็นโต๊ะทานข้าวโต๊ะดินเนอร์ดีกว่าค่ะ เพราะไม้ต่อไปมันจะมีมูลค่าในตัวของมันเองนะคะ ตัดไปเนี่ยเสียดายแย่เลย
ถ้าใครนึกไม่ออกนะคะ ว่ามันใหญ่มันมีขนาดยาวแค่ไหน ก็เทียบกับตัวแอลลี่ได้เลยนะคะ ดูนะคะ มันใหญ่และยาวมากๆนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปเทียบกับแผ่นไม้นะคะ จะบอกว่ามันใหญ่มาก นี่ค่ะ มันยาวมากเลยนะคะ คือคุณผู้ชมหรือลูกค้านะคะ เอาไปทำเป็นโต๊ะทานข้าวโต๊ะดินเนอร์นะคะ เป็นโต๊ะดื่มไวน์โต๊ะแบบสังสรรค์ปาร์ตี้ได้เลยค่ะ
และไม้แผ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 700,000 บาทค่ะ ใครสนใจที่จะมาดูไม้จริง ก็สามารถติดต่อแอลลี่มาได้นะคะ ร้านอยู่คลอง 11 ธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ถ้าใครถูกใจนะคะ หรือมีข้อสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์หรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 0944963466 ค่ะ หรือติดตามแฟนเพจนะคะ ได้ที่เพจไม้สวยไม้หายากค่ะ เป็นภาษาไทยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ ทุกท่านอยากให้แอลรีวิวไม้ชนิดไหนประเภทไหน ใหญ่หนาขนาดไหน สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วแอลจะพาไปรีวิวพาไปชมไม้ที่หายากเหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้แอลไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ให้แอลด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
You know.